นะครับเราจัดเป็นคลัสเตอร์เกษตร เราจัดเป็นคลัสเตอร์ท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็คลัสเตอร์พาณิชย์นะซึ่งทั้งทั้งสามด้านเนี่ยเป็นภารกิจหลักของเราที่เราจะล้อไปกับ วัด งานของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จังหวัดแรกๆนะฮะที่เราเปิดในเรื่องของการท่องเที่ยว เราจะสังเกตเห็นว่ากาญจนบุรีเราเป็นจังหวัดแรกๆเลยที่ปิดโรงแรม นะฮะเราปิดโรงแรมก่อนคนอื่นเขาแล้วก็ นะเราจะสังเกตว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวมาที่จังหวัดเราเยอะมากนะฮะกาญจนบุรีเราถือว่าได้ได้มีชื่อเสียงมากในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็กาญจนบุรีเชื่อไหมครับเราได้ที่หนึ่งในแรงของการ search หาใน Google นะฮะจังหวัดกาญจนบุรีเราได้อันดับหนึ่งเลยนะฮะและปัจจุบันนี้ท่านผอ.กุ๊กไก่ได้ได้บอกแล้วแจ้งข่าวดีให้กับพวกเราทราบว่ากาญจนบุรีเราติดหนึ่งในห้าจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดนะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คุณหมูสหพันธ์นะคะและ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านปิยพัฒน์วงศ์โดยหวังหรือพี่กุ๊กไก่นะคะ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คุณปราณปิยาอมรชัยยาพิทักษ์นะคะ รองประธานกรรมการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมจังหวัดกาญจนบุรี คุณปัญญาวุฒิประจักษ์นะคะ ประธานกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ วาย อี ซี จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คุณณัฐรินทร์พงษ์วิทยาภานุนะคะ คุณแอมนะคะ ก็ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เครือข่ายธุรกิจขับกาญจนบุรี พี่รส
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ เรียกได้ว่าภายใน
ของเรานั่นเองค่ะ ไปเยี่ยมชมนะคะตามร้านค้าต่างๆ มากมายกว่า ห้าสิบ ร้านภายในงานนี้ และมาพร้อมกับสินค้าไอที เชิญเลย ค่ะ มาอยู่ที่ร้านน้ำพริก ค่ะน้ำพริกแม่พะเยานะคะต้นตำรับโอ้โหน้ำพริกแสนอร่อยเลยค่ะ มีตาแดงเผาแมงดาเผาปลาย่างเผากุ้งเผาปลา นะคะโอ้ยน่าทาน ค่ะเป็นสมจิตเบเกอรี่ว้าวเชิญค่ะท่านคะนะคะ เลยนะคะ ท่านของเรานะคะเอาทุกร้านค่ะ
เป็นข้าวหอมมะลิธรรมดาค่ะแต่ไรเบอรี่ยังไม่แห้งค่ะพี่ยังทอดไม่ได้
มวย
ตำสดชงสดขึ้นมาเป็นลังๆเลยค่ะเอาของคุณต่อยนะคะอันนี้ค่ะเสียง ป่าค่ะคุณป่า อันนี้ของนี่ค่ะคุณแตงไทยตัวจริงเสียงครบอะค่ะพี่แป้งจะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันแต่ต้องรอนิดนึงค่ะ ค่ะเพิ่งถึงค่ะ การันตีอร่อยแท้แน่นอนเจ้านี้ พี่สาธิตพี่สาธิตลองเลย
เอามาร่วมนะครับในงาน
สร้อยคอนาฬิกาเอาจำนำไป